ช่วงอร่อยONLINE ช่วงอร่อยONLINE วู้ฮู้แหมมาแล้วครับวันนี้เป็นไงล่ะฮะยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับยิ่งทำยิ่งใหญ่ยิ่งทำยิ่งเวอร์นะฮะนี่แหละฮะลูกชายเฮียซ้งเล่งหงครับผมผมเองนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าร้านนี้ชื่อของเขาเนี่ยเด็ดมากๆเลยชื่อว่าเจสหอยสอนสอยเงินล้านครับผมโอ้โห เอาวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยเอาแบบปรมาจารย์แบบหอยมาให้คือเรียกได้ว่าครบทุกรูปแบบเลยนะฮะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยดีกว่านี่เลยวู้ฮู้ นี่คือหอยนางรมไซส์ยักษ์นะฮะ ยักษ์มากจริงๆดูดิ นี่เลยว้าว น่ากินมากแพ็คมาอย่างดีแล้วก็มีน้ำขงน้ำแข็งใส่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ครับเป็นหอยเกาหลีนะอันนี้มาจากประเทศเกาหลีถ้าเปิดออกมาแล้วมันจะพูดคำว่าอันยองฮาเซโย เออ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 กุกกิ๊กกุกกิ๊กอ่ะแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยอันนี้เป็นหอยเนื้อนะครับหอยเนื้อก็ตามชื่อเลยก็คือไม่มีเปลือกมีแต่เนื้อ เขาทำมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่หอยเนื้อ ส่วนอันนี้ครับเป็นปูไข่ดองครับผมอันนี้โอ้โห อันนี้นี่ตื่นตาตื่นใจทุกคนแน่นอนอย่างสุดท้ายของเราครับชื่อของเขาชื่อว่ารวมความระยำนั่นเองครับผมนี่ฮะโอ้โหเป็นไงฮะมีปูไข่นะฮะมีหมูยอฮะมีมีหอยแครงที่โคตรยักษ์นะฮะแล้วก็ยังมีกุ้งสดนะฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูดีกว่าก็คือว่าเขาเนี่ยเอาทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้แหละมายำให้เราแล้วมาได้กินกันนั่นเองนะฮะ บอกเลยนะฮะว่าคือน้ำยำของเขาเนี่ยมีความเปรี้ยวแล้วก็ความแซ่บอยู่ในตัวคือมันกลบพวกอาหารทะเลหมดแล้วแต่แล้วความพิเศษของเขาคืออาหารทะเลของเขาอ่ะมันเป็นทุกอย่างที่ไซส์ใหญ่คือนี่ดูดิปูก็ไซส์ใหญ่ หอยก็ไซส์ใหญ่ เวลากินเข้าไปเนี่ยมันจะเต็มปากเต็มคำนะฮะเนี่ยดูกุ้งอย่างนี้โอ้โหดูคือมีครบถ้วนหมดทุกอย่างเลยนะแล้วเรียกได้ว่ายิ่งหมูยอเนี่ยกินกับพวกผักพวกเนี่ยมีผักชีลาวมีอะไรพวกนี้มันจะเพิ่มความกรอบเพิ่มความอะไรได้ดีมากเลยนี่เชื่อว่าใครที่ชอบกินอะไรเขาเรียกว่าเป็นซีฟู้ดไซส์ใหญ่นะนี่แหละตอบโจทย์มากเลยกับเจ๊หอยสอนสอยเงินล้านนั่นเองครับผมฝากไว้เลยฮะ คืนนี้ยังไม่อยากรีบไปนะแต่ว่ามันมีเมนูอื่นที่ต้องชิมจัดไป บอกเลยนะท่านผู้ชมว่าใหญ่มากใหญ่ไม่พอนะยังมีความหวานให้อีกด้วยนะอันนี้ ตอนแรกก็บอกทีมงานว่าจะกินอันเล็กนะแต่พอถึงเวลาจริงก็หยิบอันใหญ่ซะ ฟินมากเลย คือเมื่อกี้ทำไมนึกถึงใส่ซีฟู้ดเพิ่ม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราคลุกกับข้าว จริงๆเราก็ต้องใส่ซีฟู้ดเพิ่มอยู่ดี เดี๋ยวเรามาลองชิมหอยเกาหลีดู อ๋อ อันนี้คือบินมาจากเกาหลีเลยหรือเปล่า
ใช่น้องบินมาเลยเพิ่งลงเครื่องเมื่อเช้า
น้องบินมาเลยแกน้อง
แต่น้องต้องกักตัวก่อนนะ
คือน้องกักตัวแล้วเนาะ
นี่กักตัวสิบสี่วันมา
น้องกักแล้ว
อ๋อ คือน้องก็กักอยู่ในหอยนี่แหละ <laughs> มาโผล่อีกทีก็อ้า ตายแล้ว โดน โดน โดนกิ้ง อือหือ อื้อหือโห อันนี้มีความเข้ากับซีฟู้ดมากกว่า แล้วเราชินกับมันมากกว่า พอเรากินเข้าไปเรารู้สึกว่าแบบ มันอร่อยมาก แล้วก็คือเนื้อมันจะหนึบหนับมาก มันจะดีต่อเรามากเลยอ่ะ รู้สึกว่ากินเข้าไปแล้วคุ้นเคยมาก นึกว่ากินอันนี้แล้วปึงปังสุดแล้วแหละ <laughs> นะ ก็นี่แหละทั้งหมดนี้นะครับ เป็นของร้านเจ๊หอยสอนสอยเงินล้านนะ ความพิเศษและสิ่งที่ติ๊กชอบคือไม่ว่าจะเป็น packing ที่ดีมากๆเลย แล้วก็อย่างที่สองก็คือวัตถุดิบทุกอย่างที่เขามีเนี่ยนิกเชื่อว่าเขาพิถีพิถันและใส่ใจมากๆ เพราะว่าทุกอย่างที่เขาทำมาแพ็คมาทุกอย่างคือดีหมด อย่างเกาหลีอันนี้คือมาแบบ freeze เลยนะ เรามาละลายค่อยกินก็ได้ ปูดองเองใส่แค่น้ำจิ้มทุกอย่างก็จบ ส่วนยำเองเนี่ยถ้าเขายำมาให้เนี่ยนิกบอกได้เลยว่ามันจบอยู่แล้ว ทุกอย่างนี้นะครับ ใครที่ชอบเป็นซีฟู้ดชอบเป็นหอยชอบเป็นอะไรดองๆนะ ยกให้ร้านนี้เลย เจ๊หอยสอนสอยเงินล้านครับผม นี่ครับร้านเปาเปา หมูแดงนั่นเองครับผม โอ้โห เขามีแต่หมูแดงอย่างเดียวเลยเหรอ
ค่ะมีมันโถด้วย
อ๋อมีมันโถด้วย มีหมูแดงด้วยใช่ไหม ตอนแรกนี่คิดว่าปกติแล้วมีมีหมูแดงแล้วมันก็ต้องมีหมูกรอบด้วยไง แต่ทางเขาเนี่ยก็คือโดดเด่นทางด้านหมูแดงถูกไหม ความพิเศษคืออันนี้ นี่คือเห็นไหม หมูแดงบ้านเราเนี่ยหนึ่งชิ้นจะไม่ใหญ่ แล้วก็จะไม่มีมันแทรก แต่เนี่ยถ้าสังเกตดีๆหมูแดงของเขาจะมีมันแทรก อันนี้คือเขาใช้ส่วนที่ถูกต้องจริงๆนะเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่นุ่มแล้วก็อร่อยที่สุด อือหือ อืมน้ำราดเขามีความเป็นฮ่องกงนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่นิกชมเลยก็คือตัวคนที่ทำหมูแดง คือพูดตรงๆนะว่าถ้าคุณได้กินแล้วอ่ะ ถ้าเขาทำหนังกรอบกว่านี้มันไม่ได้ต่างจากหมูกรอบเลย รสชาติ ความอร่อย ความนุ่มมันนุ่มกว่าหมูกรอบอีก แล้วมันมี texture ที่แบบมันนุ่มแล้วมันก็จะหนึบ แล้วมันก็พอไปเจอมันมันมันจะพุ่งแบบ ได้ข้าวหน่อยนะ คือฟินมาก แต่ว่าอันนี้คือที่เขาไม่ได้ให้ข้าวมานี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เขาจะให้กินกับตัวหมั่นโถนั่นเองครับท่านผู้ชม เพราะว่าที่ฮ่องกงเขาไม่ได้นิยมข้าวแบบบ้านเรานะฮะ อืมโอ้โหสุดยอด คือหมูแดงก็ใช่หมั่นโถก็โดน แล้วก็นี่ฮะที่สำคัญครับ มีทั้งหมูแดงและน้ำราดนะฮะ อย่างนี้เลยแค่เราเอาไปเวฟแล้วเราก็มาหั่นก็สามารถทานได้แล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับร้านนี้เลย ร้านเปาๆนั่นเอง ฝากไว้ด้วยฮะ ประกาศประกาศประกาศวันนี้ฮะมีร้านอร่อยONLINEถึงสองร้านด้วยกันครับผมร้านแรกคือเจ๊หอยสอนสอยเงินล้านครับผมและร้านที่สองในวันนี้คือร้าน BAO BAO หมูแดงหมั่นโถนั่นเองวู้ฮู้ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะไปก่อนนะจ๊ะ